เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ฟ้าคำเวียงพุทธรัตน์นะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยรุ่น 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการฝึกงาน 15 วันนะคะ เพื่อที่จะมาฝึกการปรุงยาในสถาบันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำตำรับยาแก้ผมพิการกันค่ะ ซึ่งมีสมุนไพรและก็กระบวนการดังนี้นะคะสมุนไพรของเราก็จะมีอันแรกเลยก็คือครามนะคะ เราใช้ครามเป็นหลักเลยค่ะ ครามนี้ก็จะมีสรรพคุณในการแก้ผิวหนังอักเสบนะคะ แล้วก็อันต่อมาก็จะมีหญ้าแพรกกับขมิ้นชัน อันนี้เป็นตำรับที่เป็นต้นฉบับเลยนะคะ อันแรกจะกล่าวถึงตำรับที่เป็นต้นฉบับเลยก็จะมีครามเป็นหลัก แล้วก็มีหญ้าแพรกแล้วก็ขมิ้นอ้อย เอามาตำรวมกัน แล้วก็บีบเอาน้ำให้ได้อย่างละหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือดีอีกานะคะ ดีอีกาแล้วก็ตะพาบน้ำซึ่งในส่วนนี้คือต้นฉบับ เอามาคนรวมกันแล้วก็มาหมักผมจะช่วยแก้ผมพิการได้ ผมพิการก็คือผมร่วงนะคะ ผมร่วง ผมหงอก แล้วก็มีรังแคนะคะ อันนี้คืออาการของผมพิการ แต่ว่าในการฝึกงานในครั้งนี้เราก็ได้ศึกษาสมุนไพรหลายตัวมาก เราก็เลยนำสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลเส้นผม แล้วก็หนังศีรษะมาพัฒนาขึ้นให้มีสมุนไพรเพิ่มมากขึ้นจากตำรับเดิมที่เราเคยศึกษามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยมีสมุนไพรเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัวเลยค่ะ ก็จะมีเมนเดิมก็จะมีของอันเดิมนะคะ ก็จะมีครามเหมือนเดิมค่ะ ครามยังใช้ตัวเป็นตัวเมนหลักอยู่ เพราะว่าครามนี่เป็นสมุนไพรไพรหลักเลยที่ใช้นะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มในส่วนของบอระเพ็ดค่ะบอระเพ็ดขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการบำรุงเส้นผมให้ดกดำนะคะ แล้วก็มีกระเมงค่ะ ซึ่งเราตำมาแล้วตำรวมไว้แล้วนะคะ มีกระเมงมีอัญชันค่ะอัญชันกับกระเมงเนี่ยก็จะเป็นช่วยบำรุงเส้นผมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็คือชุมเหเทศค่ะ ชุมเหเทศจะช่วยทำให้หนังศีรษะของเรานะคะไม่อักเสบแล้วก็ไม่มีเชื้อราด้วยนะคะ แก้กลากเกลื้อนได้ด้วยค่ะ ก็จะลดการอักเสบได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนในการทำของเรานะคะ ก็เราจะใช้แบบโบราณเลยค่ะ ใช้แบบโบราณที่สุดก็คือเก็บสมุนไพรมาล้างเสร็จแล้ว เราก็จะมาโขลกกับครกหินแบบนี้นะคะ ก็จะทำแบบในสูตรของโบราณเลย จากนั้นเราก็จะเอามาคั้นเอาน้ำค่ะ มาคั้นเอาน้ำเสร็จแล้วก็จะเอามาเทรวมกันอ๋อที่สำคัญลืมไม่ได้เลย น้ำมันงานะคะ น้ำมันงานี้จะช่วยทำให้เส้นผม ดกดำแล้วก็รากผมแข็งแรงด้วยนะคะ ตัวนี้ลืมไม่ได้ ค่ะ ทีนี้นอกจากเราจะเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วมาหมักผมแล้วนะคะ เราก็มาต่อยอดเพิ่มเติมอีก ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น เพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่อยู่ในช่วงฝึกงานเราทดสอบก็คือเราเอามาทำแชมพู นะคะ เอามากวนเป็นแชมพูค่ะ อันนี้เราจะทดสอบกับเพื่อนๆที่มาฝึกงานภายใน 15 วันนี้นะคะว่า เส้นผมและหนังศีรษะของทุกคนเป็นยังไงบ้าง ในการเอาสูตรนี้มาใช้นะคะ การขั้นตอนการทำต่างๆนะคะ เราจะใช้ความละเอียดมากเลยค่ะ ก็จะหั่นจะตัดจะค่อยๆทำนะคะ ซึ่ง เราก็จะเน้นสูตรโบราณที่ อาจารย์เคยสอนเรามา แล้วก็ในหนังสือที่เราร่ำเรียนมาด้วยนะคะ ซึ่งการปรุงยาในแบบแผนโบราณหรือแพทย์แผนไทยนี้มันก็จะมีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหุงหรือว่าการตำพอก การทำแคปซูลหรือว่าการเอามาต้มอาบ เอามาแช่เท้าหรือว่าต้มดื่มนะคะแล้วก็สามารถทำได้หลายวิธี ซึ่งวิธีนี้เราใช้วิธีตำแล้วก็เอามาพอกกับศีรษะของเรานะคะ ซึ่งเป็นกรรมวิธีที่โบราณ ค่ะ แล้วก็ต่อยอดขึ้นมาเป็นแชมพู อาจจะเป็นน้ำมันเอาไว้หมักผมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นสูตรที่เราจะทดลองต่อไปค่ะ ว่าจะได้ผลหรือประสิทธิภาพดีมากแค่ไหนค่ะ